เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่ 1 ค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 94 กันเลยค่ะ ข้อ 94 นะคะ โจทย์ให้มาว่า ภาพแสดงระยะต่างๆ ของการเคลื่อนย้ายแป้งที่เก็บสะสมไว้ในเมล็ดข้าวบาเล่ให้เลือกตัวเลขโรมัน 1 2 3 และ 4 จากภาพมาตอบในตาราง และโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะโจทย์เนี่ยให้ภาพมาแบบนี้ แล้วก็มีหมายเลข 1 2 3 4 และช้อยเนี่ยก็บอกว่าหมายเลข 1 2 3 และ 4 เนี่ยมันคืออะไรตามลำดับนะคะน้องๆย้อนกลับมาดูภาพที่โจทย์ให้มานิดนึง ภาพที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันคือเป็นกระบวนการเคลื่อนย้ายแป้งที่เก็บสะสมไว้ในข้าวบาเล่ดังนั้นเราจะมาดูกันค่ะว่าหมายเลข 1 2 3 และ 4 เนี่ยมันคืออะไร เรามาเริ่มกันที่หมายเลข 1 กันเลย หมายเลข 1 นะคะ คือชั้นตรงนี้ ชั้นข้างนอกเนี่ยที่หมายเลข 1 ชี้อยู่เนี่ยเราจะเรียกว่า aleurone layer aleurone layer เนี่ยมันคือเยื่อที่อยู่ติดกับเอนโดสเปิร์มโดย aleurone layer เนี่ยจะมีโปรตีนและไขมันสูงนั่นเองค่ะหลังจากนั้นก็มาดูหมายเลข 2 น้องๆจะเห็นว่าจากหมายเลข 2 เนี่ยมันจะมีลูกศรพุ่งไปยังหมายเลข 1 เห็นไหมนั่นก็คือเจ้าหมายเลข 2 เนี่ยมันเป็นเอนไซม์อะไรสักอย่างขออภัยค่ะเป็นฮอร์โมนที่จะไปกระตุ้นให้หมายเลข 1เนี่ยหรือว่ารอบนอกเนี่ยมันกลายเป็นอะลิวโรนนั่นเองค่ะหมายเลข 2 นะคะ เป็นฮอร์โมนหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนจิบเบอเรลิน ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนพืชที่กระตุ้นให้ aleurone layer เป็นอะลิวโรน พอฮอร์โมนจิบเบอเรลลินกระตุ้นให้ aleurone layer กลายเป็นอะลิวโรนปุ๊บ เจ้าอะลิวโรนเนี่ย มันจะ หลั่งเอนไซม์อะไมเลสออกมา เจ้าอะลิวโรนจะหลั่งเอนไซม์ชื่อเอนไซม์อะไมเลสออกมานะคะ ซึ่งจากภาพเนี่ยเอนไซม์อะไมเลสก็คือหมายเลข3นั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่าจากภาพที่เขาให้มาเนี่ยหมายเลข3เนี่ยมันจะมีลูกศรชี้ไปยังแป้งถูกไหมนั่นหมายความว่า เจ้าหมายเลข3หรือว่าเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยมันจะทำหน้าที่ ไปย่อยแป้ง ให้กลายเป็น กลูโคสนั่นเอง หลังจากนั้นพอแป้งเนี่ยถูกย่อยเป็นกลูโคสปุ๊บ ถามว่าหมายเลข4เนี่ยคืออะไรแน่นอนว่ามันก็คือ ผลลัพธ์จากการที่แป้งเนี่ยถูกย่อยโดยเอนไซม์อะไมเลสดังนั้นหมายเลข4นั่นแหละ ก็คือ กลูโคสนั่นเอง ซึ่งกลูโคสนะคะก็จะถูก เปลี่ยนไปเป็น อาหารสะสมในเมล็ดข้าวบาเล่ต่อไป เอาใหม่นะคะค่อยๆดูก็คือ กระบวนการเคลื่อนย้ายแป้งที่เก็บสะสมไว้ในเมล็ดข้าวบาเล่เนี่ยมันจะเริ่มจากการที่ เริ่มจากที่หมายเลข1คือหมายเลข1เนี่ยมันเรียกว่า aleurone layer เป็นเยื่อที่ติดอยู่กับเอนโดสเปิร์มหรือว่าอาหารเลี้ยงต้นอ่อนโดยเยื่อนี้จะมีโปรตีนและไขมันสูง หลังจากนั้น มันจะมีฮอร์โมนพืชฮอร์โมนหนึ่งชื่อว่าฮอร์โมนจิบเบอเรลลินไปกระตุ้น aleurone layer ให้กลายเป็นอะลิวโรนหลังจากนั้นอะลิวโรนเนี่ยจะหลั่งเอนไซม์อะไมเลสออกมาเอนไซม์อะไมเลสก็ทำหน้าที่ในการย่อยแป้งให้กลายเป็นกลูโคสนั่นเองซึ่งกลูโคสเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ในการเจริญเติบโตและการงอกของต้นอ่อนต่อไปค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นกระบวนการเคลื่อนย้ายแป้งที่เก็บสะสมไว้ในเมล็ดข้าวบาเล่เป็นขั้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ดังนั้นเรามาดู choice กันนิดนึง มาไล่กันทีละ choice เลยดีกว่า choice 1เนี่ย เขาบอกว่า เอนไซม์อะไมเลสเนี่ยคือหมายเลข3มาดูกันหมายเลข3คือเอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่ย่อยแป้งให้กลายเป็นกลูโคส ดังนั้น choice 1เนี่ยจึงเป็น choice ที่ถูกต้องเพราะว่าหมายเลข3เนี่ยมันคือเอนไซม์อะไมเลสจริงๆ ต่อมาเรามาดู choice 2กันเลยค่ะ choice ถัดมาเขาบอกว่าหมายเลข1เนี่ยคือ aleurone layer หมายเลข1ก็คือ aleurone layer จริงๆที่มันเป็นเยื่อที่ติดอยู่กับเอนโดสเปิร์มหรือว่าอาหารเลี้ยงต้นอ่อนนั่นเอง ดังนั้นสำหรับ choice 2เนี่ยก็เลยเป็น choice ที่ถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมา choice 3เขาบอกว่าหมายเลข3และหมายเลข4เนี่ยคือออกซิน ออกซินเนี่ย ก็เป็นฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่งนะคะ มาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยที่เราโน้ตไว้หมายเลข3เนี่ยมันคือเอนไซม์อะไมเลสและหมายเลข4มันคือกลูโคสถูกไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับฮอร์โมนพืชที่ชื่อออกซินใดๆเลยแล้วก็ฮอร์โมนพืชที่ชื่อออกซินเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้กระบวนการเคลื่อนย้ายแป้งที่อยู่ในเมล็ดข้าวบาเล่ใดๆเลยดังนั้น ข้อ3เนี่ยจึงเป็น choice ที่ผิดนั่นเอง แต่เราจะมาอีกดูอีก2 choice ที่เหลือคือ choice 4และ choice 5กันก่อนนะคะว่ามันถูกหรือผิดยังไง มาดู choice 4กัน choice 4เนี่ยบอกว่าหมายเลข2คือ gibberellic acid หมายเลข2มันคือฮอร์โมนพืชที่ชื่อจิบเบอเรลินหรือว่า เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า gibberellic acid ก็ได้เพราะว่า ฮอร์โมนพืชตัวนี้มันมี ความเป็นกรดนั่นเอง ก็เลย สามารถเรียกได้2ชื่อคือจิบเบอเรลินก็ได้หรือว่า gibberellic acid ก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้น choice 4เนี่ยก็เลยถูกต้องเพราะว่าหมายเลข2เนี่ยเป็นฮอร์โมนพืช gibberellic acid นั่นเอง มาต่อกันที่ choice ข้อสุดท้ายค่ะคือเขาบอกว่าหมายเลข4เนี่ยคือน้ำตาล หมายเลข4เนี่ย เราโน้ตไว้ว่ามันคือกลูโคสซึ่งก็คือน้ำตาลประเภทหนึ่งถูกไหมคะดังนั้น choice ข้อ5เนี่ยจึงเป็น choice ที่ถูกต้องเพราะว่าหมายเลข4ก็คือน้ำตาลจริงๆ โจทย์นะคะโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ดังนั้นจากการที่เราไล่ choice ทั้ง5 choice เนี่ยเราก็จะได้ว่า choice ที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมีอยู่ choice เดียวนั่นก็คือ choice ข้อ3นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะน้องๆต้องรู้ก่อนว่าหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3และหมายเลข4เนี่ยมันคืออะไรมันทำงานยังไงต่อเนื่องกันยังไงนะคะถึงจะสามารถพิจารณาได้ว่าใน choice เนี่ยข้อไหนมันถูกหรือว่าไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง